หลาย ๆ คนน่าจะเคยคิดกันนะคะว่าถ้าอยากจะเก่งเรื่องเงินเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนการเงิน จบปริญญาดีๆ หรือไม่ก็ต้องทำงานในแวดวงธนาคารไปเลย
ครับ
แต่พอมาดูข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ กลายเป็นว่าความรู้ในตำรากับการจัดการเงินในชีวิตจริงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 8 นิสัยเล็ก ๆ ที่ไม่ต้องใช้ความรู้ซับซ้อนอะไรเลย แต่กลับสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเงินได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ที่แหล่งข้อมูลเขาเปิดประเด็นมาแบบนี้ เพราะมันชี้ให้เห็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปเลยนะ คือพอพูดถึงเรื่องการเงินปุ๊บ เราจะนึกถึงเรื่องใหญ่ๆ
ใช่
การซื้อบ้าน การลงทุนในหุ้น หรือแบบการวางแผนเกษียณไปเลย แต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่จะพาเราไปถึงตรงนั้นได้ มันอาจจะอยู่ที่กาแฟแก้วต่อไปที่เรากำลังจะซื้อนี่เอง
โอ้โห
แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากวิดีโอที่เล่าประสบการณ์ตรงเลยครับ วันนิสัยเล็กๆ ที่ทำสม่ำเสมอนี่แหละ ที่เป็นหัวใจของการสร้างความมั่นคงทางการเงินอย่างแท้จริง
งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ นิสัยข้อแรกที่แหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นเหมือนหัวใจของทุกอย่างเลย
อืม
คือการใช้เงินให้สอดคล้องกับสิ่งสำคัญในชีวิต อันนี้ตอนแรกฟังดูเหมือนเป็นนามธรรมนะคะ แต่ตัวอย่างที่เขาเล่ามานี่ชัดมาก เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาใช้เงินไปกับเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ไม่ค่อยได้ใส่ หรือออกไปกินอาหารมื้อแพงๆตามเพื่อน
อ่าฮะ
ทั้งที่ลึกๆแล้วมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเขาเลย
เป็นอาการที่เรียกว่าใช้จ่ายตามกระแส หรือ lifestyle inflation ที่เราเห็นคนอื่นมี เราก็อยากมีบ้าง โดยที่ไม่ได้ถามตัวเองจริง ๆ ว่าเราต้องการมันหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ แล้ววิธีที่เขาใช้แก้ปัญหานี้ก็ทำได้จริงมาก เขาให้เราลองเขียน 5 สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตออกมาจริง ๆ จัง ๆ เลย เช่น อิสรภาพทางการเงิน การใช้เวลากับครอบครัว
สุขภาพ การเรียนรู้สิ่งใหม่
ใช่ค่ะ จากนั้นอันนี้คือไฮไลท์เลย ให้เอารายการใช้จ่ายบัตรเครดิต 30 วันย้อนหลังมากางเทียบดู
ๆ โอ้โห
เขาบอกว่าผลลัพธ์มันน่าตกใจมาก เพราะเราจะเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างสิ่งที่เราบอกว่าเราให้ค่า กับสิ่งที่เราใช้เงินไปจริง
การทำแบบนี้มันเหมือนการส่องกระจกทางการเงินเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้แค่สร้างความตระหนักรู้ แต่มันเผยให้เห็นพฤติกรรมการใช้จ่ายอัตโนมัติของเราด้วย หลายครั้งเราไม่ได้ตัดสินใจซื้อของพวกนั้นอย่างมีสติเลยนะ
อืม
แต่มันเกิดจากความเบื่อ ความเหงา หรือความอยากได้การยอมรับจากสังคม การเห็นช่องว่างที่ว่า มันบังคับให้เราต้องหยุดแล้วถามคำถามที่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่งเลยคือ เงินก้อนนี้กำลังซื้อชีวิตที่เราต้องการ หรือกำลังพาเราหนีจากชีวิตที่เราเป็นอยู่กันแน่
โอ้โห คำถามนี้แรงเลยนะคะ แต่จริงมาก พอเราเริ่มเห็นช่องว่างที่ว่าแล้ว คำถามต่อมาก็คือทำไมเราถึงยังทำมันได้ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับเรา
ครับ
ซึ่งดิฉันว่ามันเกี่ยวกับนิสัยข้อต่อไปโดยตรงเลย นั่นคือการปรับมุมมองเพื่อความสุขในระยะยาว หรือที่เรียกว่า delay gratification
หรือที่เรียกกันว่า การเอาชนะใจตัวเองในระยะสั้น ซึ่ง ยากมากในโลกยุคนี้
ยากจริง ๆ ค่ะ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกของความพึงพอใจแบบทันที กดสั่งของวันนี้พรุ่งนี้ได้ สั่งอาหาร 20 นาทีถึงหน้าบ้าน
Instant gratification
ใช่ แต่การสร้างความมั่งคั่งมันกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเลย เทคนิคที่แหล่งข้อมูลแนะนำแล้วดิฉันว่ามันเปลี่ยนเกมได้เลยนะ คือให้เปลี่ยนมุมมอง
ครับ
จากการมองว่าการออมหรือการลงทุนในวันนี้คือการเสียสละ ไปเป็นการมอบของขวัญให้กับตัวเองในอนาคต ทุกบาทที่เราเก็บวันนี้ คือการซื้ออิสรภาพในวันข้างหน้า และมีอีกเทคนิคที่น่าสนใจมาก คือให้ลองจินตนาการภาพตัวเองในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้าให้ชัดที่สุด แล้วถามว่าคนคนนั้นจะขอบคุณเราที่ทำอะไรในวันนี้
สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับเทคนิคนี้คือมันมีหลักการทางจิตวิทยารองรับเลยนะครับ เขาเรียกว่า future self continuity
อ๋อ
คือยิ่งเรามองเห็นภาพตัวเองในอนาคตได้ชัดเจนและรู้สึกเชื่อมโยงกับเขามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งตัดสินใจทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาในวันนี้ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น
จริงด้วยค่ะ
มันไม่ใช่แค่การอดทน แต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบและความรักต่อตัวเองในเวอร์ชั่นอนาคต การปฏิเสธกาแฟแก้วละ100วันนี้ มันไม่ได้รู้สึกเหมือนการสูญเสียเลยนะ
อืม
แต่มันรู้สึกเหมือนการโอนเงิน100 บาทไปให้เพื่อนรักที่ชื่อว่าตัวเราในอนาคตได้ใช้
พอความคิดเราพร้อมแล้วอ่ะการกระทำมันจะตามมาง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ซึ่งก็นำมาสู่นิสัยในกลุ่มต่อไปคือการสร้างระบบที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น
ครับ
นิสัยแรกในกลุ่มนี้คือ นัดเดทเรื่องเงินกับตัวเองเดือนละครั้ง
ฟังดูน่ารักดีนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะแปลกๆนะคะ แต่คอนเซปต์มันง่ายมาก คือแค่ 30 นาทีต่อเดือน เพื่อทำ3อย่าง
30 นาที
1. ทบทวนการใช้จ่ายเดือนที่แล้ว 2. เช็คความคืบหน้าของเป้าหมาย และ 3. ซึ่งสำคัญที่สุดคือ ตั้งเป้าหมายแค่หนึ่งอย่างสำหรับเดือนถัดไป
การโฟกัสแค่เป้าหมายเดียวนี่คือหัวใจเลยครับ เพราะจุดที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลวคือความรู้สึกท่วมท้น
ใช่เลย
พอเห็นว่าการเงินมีปัญหาก็พยายามจะแก้ทุกอย่างพร้อมกัน ทั้งลดรายจ่ายหารายได้เพิ่ม เริ่มลงทุน
อืมอืม
สุดท้ายมันหนักเกินไปจนไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงค่ะ ตัวอย่างเป้าหมายที่เขาแนะนำก็เล็กๆเลย เช่น เดือนนี้จะออมเพิ่มให้ได้ 200 บาท
แค่นั้นเลย
ใช่ หรือลดแค่กาแฟนอกบ้านลง 20%การมีเป้าหมายเดียวที่ชัดเจนและทำได้จริง มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า small win ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงให้เราอยากทำต่อในเดือนถัดไป
ใช่ครับ และจุดที่น่ากลัวของเรื่องเงินคือพอเราหลุดไปเดือนหนึ่ง เรามักจะรู้สึกผิดแล้วเลิกทำไปเลย
ถูกต้อง
การทำให้มันเป็นพิธีกรรม 30 นาทีแบบเนี้ยมันช่วยลดแรงเสียดทานในการกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้มาก เพราะเป้าหมายมันเล็กพอที่จะไม่รู้สึกว่าเป็นภาระหนัก ถึงแม้เดือนที่แล้วจะพลาดไปก็ตาม
อืม
มันเปลี่ยนจากการบ้านที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นช่วงเวลาดูแลตัวเองเหมือนการไปสปาหรือออกกำลังกายนั่นแหละครับ
การนัดเดทเรื่องเงินนี่คือการใช้ความตั้งใจเข้ามาจัดการนะคะ
ครับ
แต่นิสัยต่อไปนี่คือตรงกันข้ามเลย คือการพยายามเอาความตั้งใจออกไปให้มากที่สุด
อ๋อ
นั่นคือตั้งค่าการเงินพื้นฐานให้เป็นระบบอัตโนมัติ เหตุผลง่ายๆเลยคือ เพราะการต้องมาคอยจำว่าต้องโอนเงินเข้าบัญชีออมนะ ต้องจ่ายบิลให้ตรงเวลานะ มันน่าเบื่อ
แล้วก็จะผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ
ใช่
จนสุดท้ายก็ลืมหรือไม่ก็มีเรื่องด่วนเข้ามาแทรก จนเงินก้อนนั้นถูกใช้ไปก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่แหล่งข้อมูลแนะนำให้ตั้งค่าอัตโนมัติเลยก็คือ การโอนเงินออมหรือลงทุนทันทีที่เงินเดือนออก การจ่ายบิลค่าใช้จ่ายคงที่ต่างๆ
อืมอืม
หรือแม้แต่การสั่งของใช้ประจำที่ต้องซื้อทุกเดือน
keyword ที่ทรงพลังมากของเรื่องนี้คือ ระบบอัตโนมัติช่วยกำจัดพลังใจหรือ will power ออกจากสมการ
อือหือ
พลังใจของเรามีจำกัดในแต่ละวัน การต้องมาตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ทุกเดือน มันสิ้นเปลืองพลังงานมาก เราตัดสินใจครั้งเดียวตอนตั้งค่า จากนั้นก็ปล่อยให้ระบบทำงานไป มันทำให้พฤติกรรมการเงินที่ดีกลายเป็นค่าเริ่มต้นหรือ default ของเราโดยปริยาย
แต่ก็สงสัยนะคะว่า แหล่งข้อมูลได้พูดถึงข้อเสียของระบบอัตโนมัติบ้างไหม เช่น การที่เราอาจจะลืมไปเลยว่าสมัครบริการอะไรไว้บ้างจนกลายเป็นค่าใช้จ่ายซ่อนเร้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในวิดีโอไม่ได้พูดถึงโดยตรง แต่ถ้าเชื่อมกับนิสัยก่อนหน้าเรื่องนัดเดทเรื่องเงิน ผมว่ามันคือคำตอบเลย
อ๋อ
การทบทวนรายจ่ายทุกเดือนนั่นแหละครับ คือตัวเช็คชั้นดี
จริงด้วยค่ะ
ว่ามีค่าใช้จ่ายอัตโนมัติอะไรแปลกๆ หรือ subscription ที่เราไม่ได้ใช้แล้วแฝงตัวอยู่หรือเปล่า
ทำให้เราได้ประโยชน์จากระบบอัตโนมัติ แต่ก็ยังมีการตรวจสอบเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นดาบสองคม
เห็นภาพเลยครับ มันคือการสร้างระบบที่ทำงานสอดประสานกัน ไม่ใช่นิสัยที่แยกขาดจากกัน
พอเรามีทั้งความคิดและระบบที่ดีแล้ว ก็มาถึงช่วงของการลงมือทำเพื่อต่อยอดกันบ้างค่ะ
ครับ
นิสัยต่อมาคือ เริ่มต้นลงทุนเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แม้จะด้วยเงินจำนวนน้อยก็ตาม หลักการสำคัญที่เขาเน้นย้ำมากๆ คือ เวลา คือส่วนผสมที่ทรงพลังที่สุดในการลงทุน ไม่ใช่จำนวนเงิน
มันเหมือนการปลูกต้นไม้เลยครับ
ใช่
เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกคือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แต่เวลาที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือวันนี้นี่แหละ การเริ่มต้นด้วยเงินหลักร้อยในวันนี้ อาจจะให้ผลตอบแทนมากกว่าการรอเก็บเงินเป็นหมื่น แล้วค่อยเริ่มในอีก 5 ปีข้างหน้าก็ได้ เพราะพลังของดอกเบี้ยทบต้น
ใช่ค่ะ และสำหรับมือใหม่ที่อาจจะกลัวกลัวกล้ากล้าแหล่งข้อมูลก็แนะนำวิธีที่เรียบง่ายและปลอดภัยมาก คือให้เริ่มจากกองทุนดัชนีหรือ Index Funds ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำ
อืม
ซึ่งมันคือการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในบริษัทใหญ่ ๆ ทั้งตลาด เป็นวิธีที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะผิดพลาดในระยะยาว และนอกจากการลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินแล้ว ยังมีการลงทุนอีกอย่างที่เขาบอกว่าอาจจะให้ผลตอบแทนดีที่สุดด้วยซ้ำ
คืออะไรครับ
นั่นก็คือการใช้เงินเพื่อพัฒนาทักษะของตัวเองค่ะ
อันนี้ผมชอบมาก เพราะคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าการจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้เป็นค่าใช้จ่ายที่หายไปแต่จริง
ใช่
ๆ แล้วมันคือการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนกลับมาได้มหาศาลครับ
จนเขาตัดสินใจจ้างผู้เชี่ยวชาญด้าน AI มาช่วยสร้างระบบอัตโนมัติ ให้เขาจ่ายเงินไปก้อนหนึ่ง แต่เวลาที่ได้คืนมาในแต่ละเดือนมันมหาศาล
อืม
เขายังยกตัวอย่างการคำนวณง่าย ๆ ว่า ถ้าเราจ่ายเงิน 500 บาทสำหรับคอร์สเรียนออนไลน์ที่ช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น 1,000 บาทต่อปี
อืม
นั่นคือผลตอบแทน 200%ในปีแรก
อืม
แล้วมันจะทบต้นไปเรื่อย ๆ ทุกปีเลยนะคะ
ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกมันคือการเชื่อมโยงกลับไปที่นิสัยข้อแรกเลยนะครับ
อ๋อ
คือการใช้เงินอย่างตั้งใจเพื่อปิดช่องว่างในชีวิต แหล่งข้อมูลมีกฎง่าย ๆ ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าจะยอมจ่ายเงินเพื่อการเรียนรู้ ตราบใดที่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ว่าทักษะนี้จะให้ประโยชน์กับชีวิตอย่างไร
อืม
ถ้าอธิบายไม่ได้ก็ไม่ซื้อ มันเป็นการบังคับให้เราคิดอย่างเป็นระบบว่าเรากำลังลงทุนในทักษะที่ใช่หรือเปล่า เพราะความรู้และทักษะนี้แหละคือสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และนิสัยสุดท้ายในกลุ่มของการลงมือทำนี่ ดิฉันว่าน่าจะจี้ใจดำใครหลาย ๆ คนเลย
ข้อไหนครับ
คือเมื่อเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ให้ลงมือทำหนึ่งอย่างในวันนั้นทันที โอ้โห ข้อนี้แทบจะลุกขึ้นปรบมือเลย เพราะตัวเองก็มี list บทความการเงินที่ save ไว้อ่านทีหลังเต็มไปหมดเลย
<laughs> การลงมือทำเล็กๆ ทันทีนี่น่าจะช่วยทลายกำแพงความเฉื่อยชาของตัวเองได้
มันคือกับดักของการเสพข้อมูลหรือ information consumption ค่ะ
ใช่เลย การได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ มันทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวหน้า แต่ถ้าไม่มีการลงมือทำความรู้นั้นก็เป็นแค่ความบันเทิงรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง นิสัยนี้คือสะพานที่เชื่อมระหว่างความรู้ หรือ knowledge กับความฉลาดที่นำไปใช้ได้จริง หรือ literacy
อืม
การลงมือทำทันทีมันจะสร้างหลักฐานให้กับสมองของเรา ว่าฉันคือคนลงมือทำซึ่งมันจะค่อยๆ เปลี่ยนตัวตน และสร้างโมเมนตัมให้เราอยากทำสิ่งต่อไป
ถูกต้องเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเพิ่งดูวิดีโอเกี่ยวกับบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ก็ให้ไปเปิดบัญชีนั้นเลยภายใน 24 ชั่วโมง
ทำเลย
ถ้าได้ยินเทคนิคทำงบประมาณใหม่ๆ ก็นั่งลงตั้งค่าในแอป เย็นวันนั้นเลย ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบแค่เริ่มต้น
ครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของพลังจากคนรอบข้าง นิสัยสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือการกล้าพูดคุยเรื่องเงิน มีสถิติที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูล เขาบอกว่า 62%ของคนอเมริกันไม่คุยเรื่องเงินกับครอบครัวหรือเพื่อน
โห เยอะนะครับ
แต่ในขณะเดียวกัน 66%กลับเชื่อว่าการพูดคุยกันอย่างเปิดอก คือกุญแจสำคัญสู่อิสรภาพทางการเงิน
มันเป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจมากนะครับ คือเรารู้ว่ามันดีและสำคัญแต่เรากลับไม่กล้าทำ
ใช่
อาจจะเพราะวัฒนธรรมที่มองว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ หรือกลัวการถูกตัดสิน
กลัวโดนมองว่าอวดรวย
ใช่ หรือกลัวคนรู้ว่าเรามีปัญหา
เริ่มจากคำถามที่เน้นเรื่องกระบวนการหรือเครื่องมือกับเพื่อนที่ไว้ใจ
อ๋อ
เช่น ตอนนี้ใช้แอปอะไรช่วยจัดการงบอยู่หรอ ดีไหม หรือกำลังคิดเรื่องวางแผนการเงินอยู่พอดี เธอมีวิธีคิดหรือจัดการยังไงบ้าง อะไรแบบนี้ค่ะ
การเริ่มต้นแบบนี้มันช่วยลดกำแพงทางอารมณ์ลงได้เยอะเลยครับ เพราะมันไม่ได้คุยกันเรื่องตัวเลข แต่คุยกันเรื่องกลยุทธ์และประสบการณ์
อืม
มันช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว ทำให้เรารู้ว่าคนอื่นก็มีคำถาม มีปัญหา หรือเคยทำผิดพลาดเหมือนเรา และที่สำคัญที่สุดคือ เราอาจจะได้เรียนรู้ทางลัด หรือข้อควรระวังจากความผิดพลาดของคนอื่น ซึ่งมันช่วยเร่งการเติบโตทางการเงินของเราให้เร็วขึ้นได้อย่างมหาศาลเลย
ทั้งหมดนี้ก็คือ 8 นิสัยเล็ก ๆ ที่เราเจาะลึกกันมานะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีเรื่องไหนที่ต้องใช้สูตรคำนวณซับซ้อน หรือทฤษฎีขั้นสูงเลย
ครับ ใหญ่ จะเห็นว่ามันคือการเดินทางจากข้างในสู่ข้างนอก
อืม
เริ่มจากการรู้จักตัวเองจริง ๆ ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตเรา ใช้เงินตามเป้าหมาย จากนั้นก็สร้างระบบขึ้นมาสนับสนุนการตัดสินใจที่ดี นัดเดทเรื่องเงิน ระบบอัตโนมัติ
ค่ะ
แล้วก็ลงมือสร้างการเติบโตอย่างสม่ำเสมอ ลงทุนในสินทรัพย์และทักษะ ลงมือทำทันที และสุดท้ายคือใช้ประโยชน์จากสังคมรอบข้าง เพื่อเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน ซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นมาก ถ้าเรามีมุมมองที่เห็นคุณค่าของตัวเองในอนาคตเป็นที่ตั้ง
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดมากค่ะ และก่อนจะจากกันไป แหล่งข้อมูลได้ทิ้งท้ายประโยคที่คมคายและน่าคิดเอาไว้
ครับ
เขาบอกว่า การตัดสินใจที่ยากเพียงไม่กี่อย่างในวันนี้ อาจหมายถึงการที่คุณจะได้เล่นไปตลอดชีวิตที่เหลือ มันทำให้เราต้องหยุดคิดถึงการแลกเปลี่ยนระหว่างความสบายระยะสั้นกับอิสรภาพระยะยาวเลยนะคะ
อิงครับ และจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย อยากจะชวนให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูว่า นอกเหนือจากการใช้จ่ายหรือการออมแล้ว การตัดสินใจเรื่องเงินเรื่องเดียวในวันนี้ ที่จะมอบอิสระให้กับตัวเองในอนาคตได้มากที่สุด คือการตัดสินใจเรื่องอะไร